One, two, three, come on!
ที่เห็นไกลๆตรงโน้นก็จะเป็นคาเฟ่เหมือนกันนะคะ ให้ไปนั่ง ดูวิว จิบชาเขียว ผลิตภัณฑ์ที่นี่ก็มีของฝากมากมายค่ะ ที่เป็นชาเขียวของฝากจากฟาร์ม มีทั้งเค้ก มีทั้งน้ำ แล้วตรงนี้ก็เป็น จุดชมวิวอีกที่นะคะ แล้วก็รองรับ คนได้เยอะเลย ตอนนี้ปุ้ยก็อยู่ที่ไร่ชาฉุยฟงนะคะ เป็นยังไงบรรยากาศกว้างใหญ่ไพศาล พออยู่บนอียอดเขาชาก็ต้องเห็นว่า เวลาเดินทางก็จะแบบทั้งขึ้นเขาลงเขานะคะ ซึ่งความปลอดภัยน่ะ ถึงรถจะเป็นเกียร์ออโต้ก็จริง เราขับเกียร์ดีมาปกติเพื่อเรียงรอบนะ แต่ก็อย่าลืมที่จะพอถึงรอบแบบว่าไม่เกิน สี่พันห้าร้อย อย่างเงี้ย ก็ต้องตอกเป็นเกียร์ S ของปุ้ยคือยาริสใช่ไหม ก็ตอกว่าเป็น S แล้วมันก็จะสามารถล้างเครื่องรอบเครื่องอ่ะ ให้สามารถมีกำลังวิ่งต่อได้ แต่ว่าถ้าทางลงก็เหมือนกันทริคนะ เวลาขับรถลงเขานะคะ ทางลงเนี่ย ปุ้ยก็ใส่เป็นเกียร์ slope ไม่ได้ใส่เป็นเกียร์ D เกียร์ slope เนี่ย มันก็จะทำให้ความเร็วรถอะค่ะ ก็จะลดลง จะทำให้เราไม่ต้องแตะเบรกเยอะ แต่เบรกเนี่ย ก็คือเราเวลาเราเบรกจะเบรกให้ลึก แต่เป็นระยะระยะ อย่ากดเบรกลาก ไม่งั้นผ้าเบรกจะไหม้นะคะ ปุ้ยก็เลยมากันแบบค่อยๆมา ค่อยๆมาถึงที่พัก อ่า ชมวิวแต่ละจุดก็หยุดไปเลยค่ะ พักรถเนี่ยแหละ เพื่อเช็คผ้าเบรก เช็คล้อนะคะ ว่ามันมีไหม้ไหม มีกลิ่นไหม้ไหม มันก็จะได้คลายร้อนแล้วก็ไปต่อกันได้ ครั้งนี้ก็เลยเป็นทริปที่ปุ้ยเออเดินทางผู้หญิงคนเดียวอย่างปลอดภัยนะคะ บรรยากาศ โคตรดีอ่ะ ขนาดร้อนเนี่ยมีแดดนะเนี่ย อยู่ในแดดนะเนี่ย ไหนถ่ายรูปหน่อยสิ แชะ อันนี้ก็ง่ายเลย GoPro มาอยู่บนมือถือ อ่ะเพื่อนๆ เดินดูวิวกัน อันนี้ก็ต้องระวังหน่อยนะ ทางเนี่ยก็เป็นทางลาด ฟืบ ก็จะมีขั้นชาเขียวให้เราเห็นแหละ มันก็จะมีให้เก็บชาเขียวด้วยนะ เห็นอยู่ตรงไหนอ่ะ นู่นเห็นไหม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  ใกล้ๆป้ายชา เห็นคนไหม ซูมเข้าไป ซูมเข้าไป ก็จะมีแบบว่าให้เราแบบว่าถ่ายรูปเก็บชาของชาเขียว แล้วก็มีพนักงานที่เขาเก็บชาเขียวอยู่จริงๆด้วยนะ แล้วก็สั่งชาเขียวที่นี่กินดูแล้วนะ ปุ้ยสั่งเฟปเป้ green tea frappe อะไร red bean ไอชาเขียวมัทฉะ ใส่ถั่วแดงอ่ะ ก็วิปครีมที่นี่เขาก็จะหอมๆนะ ชาเขียวเขาก็จะไม่หวานมาก หอมๆ แต่ไอถั่วแดงเขาอ่ะก็จะแข็งๆหน่อย ถ้าใครชอบสไตล์นี้ก็น่าจะชอบนะคะ ไปเดินเที่ยวกันต่อเลย เย้ ทาง ขับรถขึ้นลงนะคะ อยู่ที่ไร่ชาฉุยฟง เขาก็จะมีบอกนะว่าทางลาดชันกรุณาใช้เกียร์ต่ำ ก็ไม่ควรจะเกินอยู่ที่ รอบ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้ก็เป็นคนงานนะคะ กำลังเก็บชากันอยู่ ไป ดูมาวิธีการเด็ดยอดใบชา เราจะนับไอเห็นไอยอดก่อน ตัวนี้เรียกว่ายอด แล้วก็นับหนึ่ง นับสอง นับสาม แล้วค่อยเด็ดได้ แต่ดู skill การเด็ดของคุณป้าแล้ว ไม่รู้คุณป้านับได้มั้งไหม แต่แกก็คงจะนับ จนชินแล้ว คงรู้ว่าต้องเด็ดยังไงบ้างนะคะ อ่ะ มาถึงตรงนี้นะคะ ทุกคนก็จะได้เห็น กันแล้วว่านะคะ ในการเที่ยวแต่ละครั้งเนี่ย มันมีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนกับการที่ไม่ว่าจะเกิดกรณีเจ็บป่วย ซึ่งตอนนี้ก็โคโรนามาแรงมากเลยนะคะ เชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า มาแรงมากเลยนะคะ และก็ยังจะเป็นเกี่ยวกับอุบัติเหตุ ซึ่งเกิดจากการเที่ยวของเรานี่แหละ ไม่ว่าจะเจ็บหนักเจ็บน้อย มีทั้งขับรถขึ้นเขาลงห้วย การเที่ยวบนดอยบนเขา มันก็สามารถเพิ่มความเสี่ยงตรงนี้ขึ้นมาได้นะคะ การที่เรามีประกันอุบัติเหตุก็ทำให้อุ่นใจไปเปาะหนึ่งค่ะ มีเงินเที่ยวแล้วก็อย่าสร้างภาระให้กับคนอื่น ถ้าเกิดอุบัติเหตุแล้วให้คนอื่นมาจ่ายค่ารักษาให้เรานะคะ มีเงินเที่ยวแล้วก็มีเงินจ่ายค่ารักษา มีเงินจ่ายค่าประกันกันเองค่ะ ประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลก็มีให้ หรือว่าจะมีประกันการเดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศก็มีมากมายหลากหลายเหมือนกันไปศึกษาเพิ่มเติมรู้ได้กันเลยนะคะ หรือติดตามในเพจคุณนายปุ้ยคุยประกันค่ะ ซึ่งปุ้ยก็จะเอาสาระดีๆที่เกี่ยวข้องกับประกันทั้งหมดมาให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ บ๊ายบาย